เรามาดูในตัวอย่างของการคูณต่อนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอยู่ในรูปของสมการนะ6คูณ b นะครับเท่ากับ30นะดูในข้อนี้นะครับ6คูณ b เท่ากับ30เราต้องการหาค่าอะไรครับตอนนี้ เราต้องการหาค่า b ถูกไหมเราต้องการหาค่า b เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ b เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวถูกไหมครับตอนนี้มีอะไรอยู่อีกฝั่งเดียวกับ b ครับมี6ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องย้าย6ตัวนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ จาก b นะ จาก b เราต้องการให้มันอยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับเท่ากับ30นะ6ตัวนี้คูณอยู่เราย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งจากคูณก็กลายเป็นหารนะเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ b มีค่าเท่ากับเอา6หารได้ไหม6 1 6 6 5อะไรครับ6 5 30เพราะฉะนั้น b นะครับ b ก็จะมีค่าเท่ากับ5เป็นคำตอบ นะไม่ยากนะครับจากคูณอยู่ก็ย้ายกลับไปเป็นหารนะ แล้วก็ตัดธรรมดานะครับก็ใช้ หารธรรมดามันก็จะได้ออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับ มาดูอันนี้ครับ 10a นะครับบวก 12a เท่ากับ 22 นะครับสังเกตไหมครับว่ามันบวกกันอยู่ มันบวกกันอยู่มันมีตัวแปรคือ a นะถ้ามี a กับ a ก็สามารถจะเอามาบวกกันได้นะ เครื่องหมายก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ10บวก12เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น22นะเป็น 22a นะครับมีค่าเท่ากับ22เราต้องการหาค่าอะไรครับ หาค่า a ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ย้ายอะไรครับ เราก็เอา22ที่คูณอยู่กับ a มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับย้ายจากคูณก็กลายเป็นหาร นะ ถูกไหม เอาตัดลองตัดดูสิ22เหมือนกันตัดได้1ครั้ง1ครั้งนะ22หารได้1ครั้งเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็เท่ากับ1โอเคไหมครับ a มีค่าเท่ากับ1นะตัวเลขง่ายๆจะได้เห็นชัดๆว่าทำวิธีไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ 15a ลบ 20a เท่ากับ5เห็นไหม อันนี้ก็เช่นเดียวกันกับข้อตะกี้นะครับมีตัวแปรเดียวกันก็คือ a เพราะฉะนั้นเราสามารถจะเอามา ดำเนินการกันได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเอา10เอาลบ20นะมีอยู่ลบ20เริ่มจากลบ20นะได้มา 15a ได้มา15แสดงว่าทำไมครับ เหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบ 5a ถูกไหมเครื่องหมายเป็นลบถูกไหมครับลบ 5a มีค่าเท่ากับ5เพราะฉะนั้นถ้า a เดียวทำไงครับ a เดียวก็มีค่าเท่ากับ นะ ถ้าเกิดเอา5ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็น5ส่วน5ถูกไหม5ส่วน5 5เอาตัดไป5 1 5 5 1 5เพราะฉะนั้น a มีค่าลบ a มีค่าเท่ากับ1ถูกไหม ลบ a มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นทำไมครับถ้า a เดียวอ่ะ นะตะกี้ลบ a ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ลบ a ลบ a มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหม มีค่าเท่ากับ1ถ้า a เดียวแสดงว่าถ้า a เดียวทำไมครับ a เดียวก็ต้องเอาลบ1คูณตลอดนะ เอาลบ1มาคูณที่ a ก็จะได้เท่าไหร่ครับก็ได้ a ถูกไหมเอาลบ1มาคูณอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น ลบ1นะเพราะฉะนั้น a มีค่าเท่ากับลบ1นะเอา a คูณมาเข้าไปเอาลบ1คูณเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูในตัวอย่างต่อไปจะได้เข้าใจขึ้นมาเรื่อยๆมาดูตัวอย่างนี้ครับลบ5คูณนะครับอันนี้เครื่องหมายคูณนะครับคูณอยู่กับ 5a บวก 30b นะครับปิดวงเล็บนะครับบวกกับ 15a บวก 10b นะ ตอนนี้เราทำไงครับเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะโดยเราเอาลบ5เนี่ยคูณเข้าไปข้างใน นะ เราจะเอาลบ5เนี่ยครับคูณเข้าไปข้างในนะ คูณเข้าไปตัวนี้กับตัวนี้ก่อนนะครับนะเรามาเริ่มกันเลย นะครับ เอาลบ5คูณกับ5นะเอาลบ5ลบลบลบกับคูณบวกได้ลบถูกไหมเพราะฉะนั้นเอา5 5 5 25ก็ได้เป็นลบ 25a ถูกไหมครับ นะตัวแรกนะเอาลบ5คูณเข้าไปนะครับได้เป็นลบ 25a แล้วเอาลบ5คูณกับ30ได้เป็นเท่าไหร่ครับ5 35เท่ากับ ลบเท่าไหร่ครับ5 35ได้150ถูกไหม นะได้150 5 35ได้เป็นลบ 150b นะครับ วงเล็บเราถอดไปแล้วถูกไหมเครื่องหมายเป็นลบถูกไหมฮะ ต่อไปก็ ลอกตัวนี้ลงมานะลอกตัวนี้ลงมาก็เป็น 15a บวกเท่าไหร่ครับ บวก 10b นะ นี่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะ คราวนี้เรามาดูครับ ตัวแปรเดียวกันบวกกันได้ดำเนินการกันได้นะอันนี้มันเป็น a อันนี้มันเป็น a ส่วนอันนี้มันเป็น b ถูกไหมครับ อันนี้เป็น b นะตัวที่เป็น a ก็ดำเนินการกับตัวที่เป็น a ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับ ลบ25กับ15เหลือเท่าไหร่ครับมีเริ่มจากลบ25นะลบ 25a นะครับได้มา 15a ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบ 10a ถูกไหม ลบ 10a ถูกไหมต่อไป b ก็ดำเนินการกับ b ถูกไหมสีเขียวนี้เห็นไหม ลบ150กับ10ใช่ไหมครับนะติดลบอยู่150ได้มา10แสดงว่าติดลบเท่าไหร่ครับติดลบอยู่140ถูกไหม b แล้ว a กับ b นี้ดำเนินการกันได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นคนละตัวแปรกันถูกไหมค่าคงที่มันคนละตัวกัน โอเคไหมเพราะนั้นเราก็ตอบในข้อนี้ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างอันต่อไปครับ มาดูโจทย์ลักษณะนี้ครับโจทย์ลักษณะนี้เป็นการแทนค่านะครับ เขาให้หาเลยครับจงหาผลลัพธ์ ต่อไปนี้เมื่อ x เท่ากับ5นะก็คือแทนค่า x เท่ากับ5แทนค่า y เท่ากับ2แล้วก็แทนค่า z เท่ากับ4นะโดยให้สมการมานะโดยให้ ตัวที่เป็นตัวแปรมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะแทนค่าลงไปได้นะไม่มีอะไรของแบบนี้นะเราเริ่มกันเลยนะครับ2นะวงเล็บ x บวก y x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเรา x เราเอา5เนี่ยไปแทนในนี้นะ เราเอา5ไปแทนใน x นะ แทนค่าใน x แล้วก็เอา z นะเอา4เนี่ยแทนค่าในนี้แล้ว y ก็แทนค่าในนี้นะไม่ยากนะคำชี้ให้เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเริ่มได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น x บวก z x มีค่าเท่ากับ5นะบวก z z มีค่าเท่ากับ4นะครับปิดวงเล็บถูกไหม ลบกับอะไรครับลบกับ y y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ y มีค่าเท่ากับ2นะ y มีค่าเท่ากับ2นะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาค่าออกมาได้โดยการ คูณเลขธรรมดานะ5บวก4เป็น9ถูกไหมครับ9คูณอยู่กับ2นะแล้วก็ลบ2ถูกไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ9 2 18 18ลบ2เหลือเท่าไหร่18ลบ2ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีอยู่18นะจ่ายไป2ก็เหลือ16เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูในข้อต่อไปครับ ในข้อนี้ก็เช่นกันครับนะเขาก็ให้แทนค่า x เท่ากับ5 y เท่ากับ2แล้วก็ z เท่ากับ4นะ ก็คือค่าตัวเดิมนี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนสมการตัวนี้ใหม่นะครับเราก็เขียนไปเลยนะครับ นะเท่ากับ4วงเล็บ x บวก z x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ5 z มีค่าเท่ากับ4เพราะฉะนั้นก็คือ5บวก4ถูกไหม แล้วก็บวกกับ5วงเล็บ อะไรครับลบ x นะเห็นไหมลบ x x มีค่าเท่ากับ5เพราะฉะนั้นลบ x ก็คือลบ5ถูกไหม ถูกไหมครับ บวกกับ y y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ y มีค่าเท่ากับ2เราก็ใส่2ลงไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะสามารถหาค่าได้คร่าวๆแล้วนะ ทำในวงเล็บก่อนถูกไหม5บวก4เป็น9 9 5บวก4เป็น9นะแสดงว่า4คูณอยู่กับ9นะครับบวกกับ5คูณอยู่กับเท่าไหร่ครับลบ5นะ ติดลบอยู่ลบ5ได้มา2ก็เหลือลบ3ถูกไหม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดต่อไปได้เลยนะครับ คิดต่อไปได้เลยก็จะเท่ากับ 9 5 9 9 4เท่าไหร่ครับ9 4เท่าไหร่ครับ36นะ36บวกกับ5 35แต่เครื่องหมายเป็นอะไรครับเป็นลบนะ ลบ15นะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเอามาบวกกันได้ยังบวกกันได้แล้วนะ ลองดูสิครับได้เท่าไหร่ มีอยู่36นะจ่ายไป15นะ จ่ายไป15เดี๋ยวเท่าไหร่ครับ เท่ากับ21นะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้น อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาให้แทนค่า x นะ x เท่ากับ5 y เท่ากับ2แล้วก็ z เท่ากับ4นะในข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะทำได้ทำนองเดียวกันเลยนะครับ โดยเริ่ม กันเลยนะครับเอา10นะวงเล็บ y บวก z y มีค่าเท่ากับ2 z เท่ากับ4 y เท่ากับ2บวก z เท่ากับ4นะลบกับอะไรครับลบ y ลบ y y มีค่าเท่ากับ2เห็นไหมครับนะปิดวงเล็บก่อนนะครับ y มีค่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้นลบ y ก็มีค่าเท่ากับลบ2ถูกไหมครับลบ2บวก 4z นะ บวก4 4คูณกับ z z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ z มีค่าเท่ากับ4นะปิดวงเล็บ นะครับ สังเกตไหมมีวงเล็บมีลบอยู่นะเดี๋ยวเราทำในวงเล็บก่อนดีไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราจะได้10คูณอยู่กับ4คูณ4บวก2เป็น6นะ4บวก2เป็น6ลบกับ วงเล็บก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นเราทำในวงเล็บก่อนนะ4 4เป็นเท่าไหร่ครับ16 16กับ ลบ2นะ16กับลบ2เป็นเท่าไหร่16กับลบ2เป็น16กับลบ2ก็เหลือลบ10ก็เหลือ14นะ16กับลบ2ก็เหลือ14ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เอาเครื่องหมาย มาได้นะ10คูณ6นะเรามาดูในวงเล็บนี้เลยนะครับ ต่อเลยนะครับ10คูณ6เป็นเท่าไหร่ครับ60เนาะ16เป็น60 60ลบกับเท่าไหร่ครับลบกับ14นะเพราะเครื่องหมายลบอยู่ข้างด้านหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ46เป็นคำตอบของข้อนี้นะก็คือแทนค่าลงไปนะแล้วก็ได้คำตอบกลับมา ทำทีละขั้นนะครับสังเกตว่าทำในวงเล็บก่อนนะคูณกับวงเล็บ 10z ลบ 5y นะ บวก y คูณอยู่กับ 10x นะเพราะฉะนั้นเราสังเกตไหมเดี๋ยวเราเอาแทนค่าลงไปก่อนนะครับเริ่มจาก ลบ4นะ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x มีค่าเท่ากับ5นะเราเขียนให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับอะไรครับ 10z 10 คูณอยู่กับ z z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ z มีค่าเท่ากับ4นะ ลบ 5y y มีค่าเท่ากับ2นะครับ บวกกับเท่าไหร่ครับ y มีค่าเท่ากับ2นะ2คูณอยู่กับ 10x 10คูณ x x มีค่าเท่ากับ5นะปิดวงเล็บ2อันโอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวเราก็ไล่ทำไปนะไล่ทำไป ดูสิครับลบ4คูณ5นะลบ5 4 20ก็เป็นลบ20นะคูณในวงเล็บก่อน14 10คูณ4ได้40ถูกไหมครับ ลบกับ5 2 10เห็นไหมทำไปทีละขั้นนะบวกกับ ดูนะครับในวงเล็บก่อน5 5คูณ10ได้50 50คูณ2ได้101เห็นไหมครับ ทำในวงเล็บก่อนง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สังเกตไหมครับว่าเรามีวงเล็บอยู่อีกวงเล็บหนึ่งนะ เราเอามา รวมกันซิได้อะไรนะ40นะ หักออกไป10ถูกไหมเหลือ30ถูกไหม40นะหักออกไป10หักออกไปลบ10นะก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ30บวกอีก100ก็เป็น130 130คูณอยู่กับเท่าไหร่ครับคูณอยู่กับลบ20เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้อะไรครับ เอาลบ20คูณกับ130ก็จะได้ เท่ากับ 2,600 นะครับ 2,600 เครื่องหมายเป็นอะไรลบคูณบวกได้ลบนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็พอโซนเสร็จสมการเรียบร้อยก็ได้เท่ากับลบ 2,600 โอเคนะครับ พอได้ตัวอย่าง เป็นที่ประทับใจ